ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูผลงานตกแต่งห้องใหม่นะครับของทาง WHYIBUY นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการ IDEO MOBI EASTPOINT นะครับที่ บางนานะตรง BTS บางนาเลยนะครับ วันนี้พามาดูผลงานตกแต่งห้องตัวอย่างนะครับแบบ 54 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเป็นห้องที่ Proudly Present ครับผมว่ามันเป็นห้องหนึ่งที่เจ๋งมากๆนะครับ ในโครงการ IDEO MOBI EASTPOINT ตัวนี้ นะครับ พามาดูก่อนจุดแรกที่ยืนอยู่นะครับ ก็คือตู้ทีวีนะตู้ทีวีเนี่ยด้วยความที่มันเป็นห้องตัวอย่างนะห้องนี้ concept มันเป็นเหมือน Botanica นะเป็นเหมือนเราอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์นะมีแบบเรือนกระจกมีอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงพวกตู้ทีวีตู้โชว์เนี่ยตรงนี้เนื่องจากมันเป็นแผงยิงยาวกันมาเนี่ยผมก็อยากจะทำตัวตู้โชว์เนี่ยให้มันมี shape นะอันนี้ก็ไปดูแบบตู้ที่มันค่อนข้างสวยนะ มันจะมีทรงมีก้านเนี่ยแล้วมันก็แบ่งซอยช่อง นะครับด้วยความที่มันเป็นห้องตัวอย่างก็อยากจะโชว์เหมือนของสะสมมีอะไรเขียวๆนะครับเป็นตู้หนังสือตู้อะไรก็จะวาง prop วางอะไรให้ดู นะครับผมว่า proportion ของตู้นี้มันทำให้มันสวย นะครับแล้วก็ถัดมานะฮะก็จะเป็นโซนของ ตู้ทีวีเนาะตู้ทีวีเนี่ยก็จะใช้ top หิน white Walapas นะครับแล้วก็ ด้านหลังผมเข้าใจว่าห้องนี้ส่วนใหญ่คนอาจจะไม่ได้ดูทีวี คนยุคใหม่ไม่ค่อยดูทีวีละดูมือถือดูอะไรนะอันนี้ก็อยากจะให้เหมือนนั่งเล่นแล้วก็ดูวิวไปได้นะฮะก็จะติดกระจกเงาธรรมดาไว้ให้นะครับ แล้วก็ ในความที่มันเป็นห้องตัวอย่างเนี่ย แต่ผมก็ยังอยากใส่แบบ อยู่เองอ่ะมันก็ต้องมีที่เก็บของเยอะๆหน่อย ก็จะมี ตู้ด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของนะครับ พวกบานอะไรต่างๆ แล้วก็เป็น soft close นะครับ หรือว่าตู้ด้านล่างเนี่ย เราก็ทำบานเป็นตู้เก็บของเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้มันได้ทั้งฟังก์ชัน แล้วก็ได้ทั้ง หน้าตาด้วยนะครับ หน้าตาสวยฟังก์ชันดีนะครับ ถัดมานะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะ ตัวโซฟาเนี่ยก็วาง shape ให้แบบไซส์ให้มันพอดีอ่ะคือห้องเนี้ย 54 ตารางเมตรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเราก็วางโซฟาให้มันค่อนข้างเต็มพื้นที่นะครับ แล้วตัวโซฟาเนี่ยมันเป็น bed ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้โชว์ตอนนี้แต่ว่าสามารถดึงออกมาแล้วก็นอนได้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มห้องนอนนะครับ สมมุติมีเพื่อนมา นอนนอนตรงนี้ก็ได้ นะครับโอเคแล้วตัวโซฟาก็พยายามทำให้มันดู relax นะครับ ก็แบบเป็นผ้าสีขาวมี texture นุ่มๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีตัดกุนเส้นให้มันมี shape หน่อย นะครับ มันก็จะดูสวย นะถัดมาโซน living room เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะต้องบอกว่าห้องนี้ 54 ตารางเมตร แต่ว่า ผมชอบ living room มากๆนะครับ living room เนี่ยมันต่อเชื่อมมาจากทีวีจากโซฟาเนี่ยแล้วก็ต่อมาโซนทำงานนะครับกับโซนทานข้าว นะห้องนี้ความสวยของมันเดี๋ยวกล้องจะแพนให้ดูนะครับมันก็คือกระจกเนี่ยมันโอบวิ่งรอบเราเลยนะครับวิ่งรอบห้องเลยนะเพราะห้องนี้เป็นห้องหัวมุมนะครับมันก็เหมือนเราอยู่ในแบบ glass house นะอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์เขตร้อนมีแบบมี glass house นะมีกระจกเยอะๆนะพอกระจกเยอะๆเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบไว้นั่งทำงานนะครับแล้วเวลานั่งทำงานอยู่ตรงเนี้ย มองไปคือด้วยความที่ตึกมันยื่นเหลื่อมออกมาเนี่ยมองไปมันจะเป็นวิวโล่งเลยโล่งไปถึงนู่น สำโรงไปนู่นเลยบางปงบางปูเลยนะครับก็เป็นโต๊ะทำงานที่ผมว่าเป็นตำแหน่งการวางที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานดีไซน์ของโต๊ะเนี่ยสังเกตได้ ห้องนี้มันมุมโค้งนะครับถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยจะเห็นว่า มันมีมุมที่หักโค้งเข้ามานะครับตัวโต๊ะทำงานที่ออกแบบไว้เนี่ยก็จะเป็นรูปเหมือนเป็นถั่วนิดนึงเป็นรูปเหมือนถั่ว ลิสงนะครับมันจะมีโค้งๆนิดนึงเพื่อให้มันมารับกับโค้งของห้อง นะครับก็เป็นดีไซน์แล้วก็ความโค้งเนี่ยมันก็ทำให้ มันดู friendly เพราะว่ายังไงตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเดินไปเดินมาเยอะโค้งเข้ามุมมันก็ สัมผัสแล้วมันไม่เจ็บ นะครับก็เป็นดีไซน์ที่ อันนี้ไปใส่มาเพิ่มให้นะครับในส่วนของทานข้าวนะฮะทานข้าวเนี่ยก็ตามทฤษฎีที่ผมจะชอบแต่งห้องก็คือ ทานข้าวควรจะชิดมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อให้มันประหยัดพื้นที่นะครับอย่างตรงเนี้ยเราก็ใช้วิธีว่าเราทำเป็น bench นะครับเป็นม้านั่งที่เอาไว้นั่งทานข้าวนะครับแล้วก็ให้ม้านั่งเนี่ยมันเป็น built in เพื่อ integrate ไปกับผนังนี้นะครับเพื่อที่ว่าโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันจะได้อยู่ชิดกับที่ทานข้าวได้นะแล้วมันก็จะทำให้เปิดพื้นที่มันมีทางเดินแหละจริงๆแล้วก็ เป็นการประหยัดพื้นที่แล้วก็ทำให้ผนังเนี่ยพอมานั่งมันมาอยู่ชิดเนี่ยผนังด้านหลังแล้วก็ทำเป็น gallery wall ได้นะครับก็ใส่รูปใส่ ตีกุ้นไม้สีเข้มอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นผนังที่มีการโชว์ได้นะครับแล้วก็ วัฒนิก้าพูดถึงสีเขียวพูดถึงความเป็นสวนเนี่ยผมก็เลือกใช้กำมะหยี่สีเขียวมาทำเบาะตัวนี้นะครับมันก็จะดูแบบ ดูสวยดูแบบดูเขียวๆดีนะครับแล้วก็ใต้ที่นั่งนะครับใต้ที่นั่งเนี่ยเราก็ไม่ลืมที่จะทำเป็นที่เก็บของนะครับมีบานเลื่อนเก็บของได้ นะครับแล้วก็ตัวโต๊ะทานข้าวนะโต๊ะทานข้าวเนี่ยก็เราใช้หินอ่อนไว้วลาคัสนะครับซึ่งลายมันค่อนข้างจะเหมือน ลายออร์แกนิกอะเหมือนหินน้ำตกเหมือนอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบดูล้อไปกับความธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ห้องมันดูน่าเบื่อเกินไป ก็พยายามใส่ accent เก๋ไก๋นิดนึงนะครับ ความเก๋ไก๋มี 2 จุด จุดแรกคือขาโต๊ะนะฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตขาโต๊ะคุณวินใช้สีแดงเลยใช่ครับ สีแดงมันดูเด้งขึ้นมาดีมันดูป๊อปดีนะครับ คือ ถ้าเรายืนอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีสีอะไรที่มันกระโดดมากมาย แต่ว่าเวลาเราเดินผ่านเอ้ยเห็นสีแดงผมว่ามันทำให้ห้องมันดูสนุกขึ้นนะครับ มันก็เป็นดีไซน์แบบใส่สิ่งเล็กๆ น้อยๆเข้าไปเพื่อให้ห้องมันมีเรื่องให้จดจำบ้างนะครับ แล้วก็โคมไฟนะโคมไฟก็ใช้สีทองเป็นทรงแบบ shape เล็กๆนะครับ ก็คือยังอยากให้ห้องมันดูมีเลเวลมีความสูงต่ำนะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากใช้โคมไฟอะไรที่มันแบบใหญ่เกินดู oversize ดูหนักไปก็ใช้แบบเล็กๆ สีทอง ให้มันเก๋ๆมีความแบบ luxury เข้า touch เข้ามานิดหนึ่งนะครับ ส่วนเก้าอี้นะเก้าอี้ก็ไปเลือกเก้าอี้ที่แบบ อันนี้เขาเรียกทรง robot นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเก้าอี้ดีไซน์ที่มีความเท่ มีความหวาย มีความธรรมชาตินะครับ ห้องนี้มันจะเหมือนเอาของหลาย ๆ อย่างมารวมกันนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะดู องค์ประกอบโดยรวมมันก็ดูเข้ากัน นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นความเจ๋งของห้องนี้นะ นอกจากความเป็น Botanic Garden แล้วนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของระเบียงนะ ระเบียงที่นี่ค่อนข้างเจ๋ง นะครับ ระเบียงเนี่ยมีความกว้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นห้องหัวมุมเนี่ย ระเบียงมันโอบรัดมาทางนี้ เราก็วาง นี่นะครับ นี่เก้าอี้นะครับ เก้าอี้ก็เนี่ยนั่งเสพวิวไปหรือว่าตรงนี้มันมุมโค้งเราก็มายืนเท่ๆ มองวิวแม่น้ำมองบางกระเจ้าไปนะไกลๆนู่นมันคือบางกระเจ้าเลย นะครับ ก็เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของห้องนี้นะฮะแล้วก็โซนเนี้ยมัน เหมือนมันเป็นพื้นที่แบบเกินๆออกมา แต่พอเราจัดเป็นที่นั่งที่อะไรเนี่ยเออมันก็น่าออกมานั่งเล่นกัน นะครับ ก็ลองดูได้แล้วก็ตรงนี้เราก็จำลองว่าใส่พื้นที่สีเขียวเข้ามาหน่อย ให้มันดูมีความเขียวมีความเป็นสวนอยู่ข้างหน้าห้องเรานะเพราะว่าไม่งั้นตึกนี้มันอาจจะสีเทาๆเข้มๆเงี้ยพอมีสีเขียวตัดขึ้นมามันก็จะ ดูสดชื่นขึ้นนะครับโอเค ถัดเข้ามานะครับเดี๋ยวต้องปิดประตูนิดนึงนะภายในห้องเนี่ยก็คือผมว่า อยากให้มองไปทางเนี้ยมันเป็นกระจกที่แบบค่อนข้างเต็มเลยนะ แล้วก็เป็นมุมเปิดเลยนะผมว่าห้องที่จะหาห้องที่แบบมุมเปิดกระจก 90 องศาล้อมตัวเราเนี่ย มีไม่กี่โครงการนะครับ แล้วก็ห้องนี้ค่อนข้างจะ rare item จริงต้องยอมรับนะครับ ถัดมานะครับ ตรงตู้โชว์นี่มันก็ดูแบบมีเส้นมีสายเนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่ผมว่าพอเอารายละเอียดตรงนี้มาลงแล้วห้องนี้มันดูดีนะฮะถัดมาเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนใหญ่นะ พื้นที่ 54 ตารางเมตรนะครับ แต่ว่าคุณได้ห้องนอนใหญ่ที่แบบว่าใหญ่จริงจังนะนี่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็น master bedroom ที่แบบ ผมว่าโครงห้องมันสวยนะครับ เตียงเนี่ยวางเตียง king size นะนอนแบบสบายเหยียดยาวเลยนะครับ ในดีไซน์ผมพยายามทำให้มันเรียบๆ แต่ก็จะมีดึง element ของตู้ทีวีเนี่ยมาอยู่ที่หัวเตียงนะฮะก็จะสังเกตหัวเตียงก็จะเป็น skirt แล้วก็มีการเล่น ไม้คั่นหน่อยๆนะไม้คั่นนี่มันก็คล้ายๆกับ ไอ้ตู้ทีวีตะกี้แล้วก็มีการส่องไฟขึ้นมาด้านบน นะครับก็พยายามทำให้มันดูเรียบๆแต่ว่าดูดีนะครับส่วนพวกรูปก็เป็นรูปขาวดำ นะเพื่อที่มันมาตัดว่าพื้น skirt มันสีจืดละ ไอ้รูปก็เป็นรูปขาวดำนะครับแล้วก็ยังไม่ทิ้งความเป็น Botanica นะยังพยายามแอบใส่ต้นไม้เล็กๆเอาไว้ที่ข้างห้องนะครับเพื่อให้มันดูมีความเขียว นะแล้วก็กระจก นะครับสเปคของ IDEO MOBI EASTPOINT ตัวเนี้ยผมว่ามันเจ๋งมากนะครับมันเจ๋งเหมือนแบบคอนโดแบบอยู่มิตรสุขุมวิทอ่ะกระจกนี่แบบว่าสูงเกือบ เต็มความสูงอ่ะแล้วก็เป็นกระจกที่แผ่นใหญ่มากนะฮะแล้วถ้าเพื่อนๆเดินมาตรงนี้เนี่ยเวลาเรายืนอยู่ตรงเนี้ยมองลงไปดิโอ้โหนี่เราอยู่ชั้น 20 นะครับมองลงไปเห็นสระว่ายน้ำเห็น เหมือน ทรงของ landscape ของตึกเนี่ยมันก็มีความโดดเด่นด้วยนะก็มันเหมือนมันเป็น background ให้กับห้องเนี่ยคือในห้องเรียบๆแต่พอมองออกไปเห็น landscape สวยๆผมว่าห้องนี้มันจบแหละสวยละนะครับ ถัดมานะครับห้องนอนใหญ่ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กก็เป็นขนาดที่ผมว่ากำลังดีนะ คือ ห้องนอนนี้สามารถจะใส่เตียงอันนี้เราใส่เตียง3 ฟุตครึ่งไว้ให้เพราะว่าโจทย์ของห้องนี้มันคือเหมือนยังเป็นลูกครึ่งอยู่ยังเป็นกึ่งๆห้องแบบอเนกประสงค์จะมานั่งทำงานตรงนี้แทนก็ได้นะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับแต่ก็มานั่งทำงานนั่งทำคอมอะไรได้เพราะว่านั่งอยู่ริมหน้าต่าง นะครับแล้วก็ อันนี้ก็พยายามแต่งให้มันเรียบๆเพราะว่าเผื่อว่ามันมีการ move ต่างๆเกิดขึ้นนะฮะอย่าง พวกผนังพวกนี้ก็ใช้แค่เป็น wallpaper นะแล้วก็ตัดกุ้นเส้น ด้วยไม้สีเข้ม นะครับเพราะว่าเผื่อเตียงนี่ก็เป็นฐานเตียงซึ่งเราสามารถย้ายตำแหน่งได้นะเผื่ออยากจะ ขยับขยายวางโต๊ะทำงานจริงจังปรับเป็นอย่างอื่นเป็นห้องออกกำลังกายเป็นอะไรมันสามารถทำได้หมดนะครับแต่ก็โครงห้องอ่ะมันมีพื้นที่ให้ทำนู่นทำนี่ได้เยอะ นะครับโอเค ถัดมาก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะ ก็เป็นพวกส่วน service นะครับ ก็อย่างห้องครัวนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนครัว ครัวของที่เนี่ยเขาก็ให้ครัวขนาดแบบกำลังดีนะผมว่าคนสมัยเนี้ยถ้าอยู่ห้อง 50 กว่าตารางเมตรเนี่ย การทำครัวอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักนะครับ แต่ว่าไซส์ของครัวที่เขาให้มาก็อยู่ในขนาดที่โอเคนะ แล้วก็ ขนาดตู้เย็นเนี่ย ปกติถ้าผมคุยกับลูกค้านะ ผมจะบอกถ้ามันมีพื้นที่เหลือเนี่ย คุณมี2 option คุณจะบิวเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่บิวเพิ่มนะ คุณเอาเงินตรงนั้นน่ะไปจ่ายซื้อตู้เย็นให้มันใหญ่ๆก็ได้นะครับ เพิ่มตังค์นิดเดียวแต่ตู้เย็นใหญ่เริ่มเต็มเลยนะ ก็ตรงนี้แล้วแต่ นะครับ สามารถใส่แบบ 2 ประตูได้เลยนะครับ แล้วก็มีไมโครเวฟวางไว้ข้างบน นะ 2 ห้องนอน แต่ว่ามี 1 ห้องน้ำนะครับ 1 ห้องน้ำก็คือเป็นห้องน้ำที่เข้าออกได้ 2 ทางนะอันนี้เราเข้าจากทางหลักก่อน ห้องน้ำนี้ก็ขนาดกำลังพอดีนะเนี่ยผมยืนผม อ้าแขนนี่คือก็ถือว่าไม่ได้อึดอัดอะไร นะครับ แล้วก็เข้าจากทาง living room ได้ เข้าจากทางห้องนอนใหญ่ได้ นะก็มี shower มีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างมือ นะฟังก์ชันก็ให้ค่อนข้างครบ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับห้องนะครับ ห้องตัวอย่างนะก็ต้อง กราบขอบคุณทางอนันดานะครับที่ให้โอกาสทาง WHYIBUY เนี่ยได้มาตกแต่งห้องที่ IDEO MOBI EASTPOINT นะครับ ก็ต้องบอกว่าโครงห้องเนี้ยมันสวยมากๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นทางผมเนี่ย ก็มาใส่แต้มโน่นนิดนี่นั่นหน่อยนึงนะครับ ห้องสุดท้ายโดยรวมมันก็สวยแล้ว แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองแวะมาดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ได้ยินมาว่าทำราคาค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ผมว่าด้วยราคาแพ็คราคา 54 ตารางเมตรเนี่ยพื้นที่มันไม่ได้เยอะ นะห้องเนี้ยคูณออกมาไม่ได้แพง แต่ว่าสิ่งที่ ลูกค้าได้อะสิ่งที่คนซื้อห้องนี้ไปได้ ผมว่ามัน ทั้งกระจก ทั้ง living ใหญ่ ทั้งฟังก์ชันมากมายมหาศาลเนี่ย คุ้มแสนจะคุ้มนะครับ ยังไงก็ลองมาดูกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับเพจ Why I Buy This Condo หรือว่า Channel Why I Buy This Condo ใน YouTube กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วใครสนใจอยากให้ผม มาตกแต่งคอนโด อยากจะได้feeling แบบประมาณนี้หรือประมาณในคลิปต่างๆ ก็ ผมขึ้น contact ไว้ให้นะ ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกๆอาทิตย์ผมก็จะพยายามอัปเดตงานห้องใหม่ๆให้เพื่อนๆดูกันละกันนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ